สวัสดีครับพวกผมนะฮะตัวถอยนะครับคลิปนี้ส่งมอบงานนะสำหรับตัว 1593 นะครับ ตัวนี้เป็นเวอร์ชัน3 แล้วนะฮะสำหรับตัวนี้นะครับเวอร์ชัน1นะฮะแตกต่างก็คือเวลาเราพับแขนนะครับ มันจะพับได้ระยะห่างอยู่ประมาณนี้นะครับ ระยะห่างของเขาจะอยู่ประมาณนี้นี่คือเวอร์ชัน1นะครับพอเวอร์ชัน2นะฮะเราทำการพับแขนนะครับ ให้มันใกล้ยิ่งขึ้นนะฮะแล้วก็จอดเหมือนจริงมากขึ้นก็คือพับแขนให้มันสุดนะครับ แล้วก็ติดตั้งสติกเกอร์ Volvo ให้รอบคันเลยนะฮะสำหรับตัวนี้ นะสติกเกอร์ Volvo รอบคันนะครับพับแขนสุดลักษณะนี้นะฮะโดยรวมของเขาเนี่ยเป็นระบบ servo อยู่แล้วนะระบบ servo ก็สามารถที่จะตักดินตักทรายได้นะครับ หมุนรอบตัวนะไม่มี limit นะฮะจะหมุนกี่รอบก็ได้นะฮะเพราะว่ามี slip link นะฮะตรงนี้ทำเป็นตัวที่ไม่ทำให้สายนะฮะมันพันนะครับ ถ้าเป็นตัวรุ่นถูกนะก็จะมาหมุนได้รอบครึ่งนี่จะดังแก๊กๆนะตัวนี้ก็ไม่นะครับหมุนได้รอบเลยนะสำหรับตัวนี้นะมีตัว servo มี limit ในการตัดอยู่นะฮะสำหรับตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้เป็นเวอร์ชัน3ที่มีการอัปเดตเพิ่มเติมก็คือล้อ นะฮะตัวนี้เราแก้ปัญหานะฮะล้อ roller นะล้อ roller ที่ของเดิมเป็นพลาสติกใช่ไหมฮะเราแก้ปัญหานะครับ เป็นตัวอลู นะเราเป็นล้ออลูนะครับ นี่นะเมื่อเป็นล้ออลูนะครับ มันจะทำให้เวลาเราเล่นนะครับ มันจะได้แข็งแรงมากกว่าเดิมนะฮะสำหรับตัวนี้ครับ นี่คือล้ออลูนะครับ เวลาเราเดินนะฮะมันจะแข็งแรงมากกว่าเดิมนะฮะ ให้ดูนะครับ การเดิน นะฮะการเดินนะครับ ประมาณนี้นะฮะสำหรับตัว 1593 V3 นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ อัปเกรดเวอร์ชัน3เวอร์ชันเลยนะฮะพับแขนสุดนะเปลี่ยน roller ติดสติกเกอร์ให้นะคะสำหรับตัวนี้ครับ โอเคครับส่งมอบงานวันนี้นะฮะวันที่ 2นะฮะธันวาคม 68 นะครับ ขอบคุณครับ